สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับในเรื่องของ primary key นะครับในการที่เราสร้างตารางแต่ละตารางนะครับ ก็จะต้องมี 1 primary key ประจำของตารางแต่ละตารางนะครับ ซึ่ง primary key นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ relational database นะครับ primary key ก็คือ field หรือ column ที่สร้างความที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับข้อมูลในแต่ละ record ของตารางนั้นๆ ก็คือจะเรียกว่าเป็น unique นะครับ ลักษณะต่างๆของ primary key นะครับ primary key จะต้องเก็บข้อมูลที่ไม่สามารถที่จะซ้ำกันได้ยกอย่างเช่นนะครับ field ID นะครับก็จะเก็บข้อมูลนะครับ ID 1 2 3 4 5 นะครับ คีย์ของข้อมูลนั้นไม่สามารถที่จะซ้ำกันได้ และลักษณะเด่นของ primary key ข้อที่ 2 ครับก็คือ ไม่สามารถที่จะมีค่าเป็น null ได้นะครับ ก็จะต้องมีการ running number นะครับประจำ record ซึ่งในแต่ละตารางนะครับก็จะต้องมี primary key ได้เพียงคีย์เดียวเท่านั้นนะครับและในแต่ละตารางครับก็จะต้องมีการสร้าง field นะครับ1 field สำหรับ primary key นะครับด้วยเหตุนี้เองครับเมื่อตารางนะครับมี primary key แล้ว จะทำให้เราไม่สามารถที่จะมีข้อมูลนะครับซ้ำกันได้ใน primary key นั่นเอง primary key จะสร้างตอนที่เราใช้คำสั่ง create table นะครับกรณีที่เรา create table ไปแล้วแล้วยังไม่ได้กำหนด primary key เราก็จะใช้คำสั่ง alter นะครับสำหรับการปรับเปลี่ยน field หนึ่งให้เป็น primary key ภายในตาราง ซึ่งการกำหนดนะครับ primary key นั้นสามารถที่จะแบ่งได้เป็น 2 วิธีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ primary key นะครับในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในเรื่องของ primary key ซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบ relational database หรือว่าการออกแบบฐานข้อมูลนะครับ เราจะไม่ใช่ต้องมี1 key นะครับ หรือว่า1 คอลัมน์ภายในตารางที่ทำหน้าที่เป็น primary key เพื่อกำหนดความเป็น unique ของตัว record นั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ